ก็ได้เปรียบ
เกมกำลังจะเริ่มต้นแล้วครับ สีเหลือง สุทัศน์ผ้าม่านเอสีชมพู เกมเริ่มนะครับ ถ้าบ่อสามแสนขออภัยครับ บ่อสามแสนชมพู
สีเหลือง
สีเหลืองผ้าม่านเอ
สีเหลืองอะไรเข้ามาเอง
ชมพูลูกนี้บ่อสามแสน แต่ได้ไหมโอ้โหขวาไป จ่ายลูกสวยยิงทันทีนะครับโอ้ไม่เหลือซากนะครับ โอ้โหนาทีแรกยังไม่ถึงนาทีประมาณ 4.7 50 48 วิครับ หมายเลข9ถึงขึ้นนำมาแล้วครับ สีชมพู บ่อสามแสน แทนกายแสงขวัญครับ ไปแล้วไปแล้วได้ไหม หมายสี่จันเกษมแดงใสครับ อินเกษมและจันเกษม เปิดเป็นเส้นมาพลิกได้ไหมผู้ทำประตูก็จะพุ่งหมายเลข9ครับ แขนกายครับ ออกกลางมาคึกคักครับ นาทีแรกยิงโอ้โหสวนประตูไปเกือบโอ้ยชนเสาเกิดวันเสาร์ครับ โอ้โห โอ้โห มาบอลต่อยขึ้นมาใหม่ครับแต่มาแถวสองได้ไหม ชมพู หมายเลขสี่ไม่ทันครับลูกนี้เมธาแก้วเขียวครับ 0-1ตามนะครับสีเหลืองผ้าม่านเองครับ ทำผ้าม่านและหลายอย่างใครเพิ่งแต่งงานใหม่ๆสั่งที่สุทัศน์ผ้าม่านนะครับหมู่บ้านศรีเจริญนะครับตามมาผิด ส่งเสริมกีฬาได้ดีเยี่ยมครับ เราต้องให้การสนับสนุนสปอนเซอร์ เขาคืนกำไรให้กับสังคม เปิดมาลูกนี้ไปได้ไหมโอ้โหมีดีสวนตรงนี้ ตะวันตามรามยิงได้ไหมแต่เขาขวายิงสวนไปทิ้งโอ้โหลูกนี้ ไม่ได้ครับ ถึงแล้ว จ่ายมาแถวสองโอ้โหโดนบังมิดนะครับจ่ายทะลุออกมา ได้ไหมพระบาทเอโอ้โห เสียเยอะด้วยกันทั้งคู่ครับ บอลวิ่งกันยิ่งคึกคักครับ มาที่ ตรงหลังครับหมายเลข9ถอยจะลงเฮงสิไปได้ไหม อยู่สามตัวไปครับ ต่อมาให้กับหมายเลข4ครับเมธาแก้วเขียว มาให้กับหมายเลข8ครับกนกศักดิ์ หมายเลขโตเก่าครับบุญชัยกัดยิงโอ้โหไม่ตรงกรอบครับ หมดกันมันแล้วครับ ยังไม่ถึง5 นาทีเลยครับ ไป โอ้ยถึงเป่าก่อนครับ ยิงสามนาทีโอ้โหเฉียดเสาสองไปครับ คู่ต่อไปเตรียมตัวแล้วนะครับ คู่ต่อไปลานโพยกับลานไม้ออกครับลานไม้ออกนี่ฟุตบอลที่เป็นคนนี่แชมป์ภาคนะครับ รวมกับทีมหนองเปงเป็นแชมป์ภาคนะครับลานไม้ออกฟุตบอลที่เป็นคน รายการไทยมินิสเตอร์ครับ มาดูคู่มันคู่นี้ก่อนครับ โอ้โห เดินทางมาครับหนองปัง สุทัศน์ม่านเอ บุญชัยอินกัด บุญชัยปอดใหม่ มาถึงหมายเลข14ไหม14เนี่ยธนพัฒน์ขุนทองครับ ดูสิงวิโรจน์มักเกียวพงศ์บอกว่า น้องฝั่งเหลืองได้ครับลูกคิกมิลลิเส้นไม่เกิน4 วินะ แต่ไม่ธนพัฒน์ขุนทองจ่ายขนาดเส้นไปหน่อย ได้คิกมิลลิคา แต่เข้าใน บุญชัยเคาะคืนมา เปิดโอ้ตะบอกไปได้ยังไงครับหมายเลข9ชัยณรงค์เฮงสิ บ่อสามแสน ออกมาทางขวา เมธาแก้วเขียว ออกขวาไป หลังไปทีนึง มาที่กนกศักดิ์ไวยพยาบาลครับ ชัยณรงค์ แทงกายครับหมายเลข9มาที่แทงกายทีนึง แทงกายเกี่ยวขวาไป เปิดโอ้ยนี้ออกไปครับ มาพลิกลิ้นเข้ามาครับ โอ้โห บุญชัยอินกัดดึงออกมาได้จ่ายทะลุช่องออกมาครับสวยครับให้กับธนพัฒน์ขุมทองยิงไม่ตรงกรอบครับ เกือบได้ลุ้นนะ เปิดเร็วทันทีมันเอายังได้อยู่ครับหมายเลข 9ครับแทนกาย เสียเปิดหน้าแรกกันแล้วครับตอนนี้บุญชัยออกขวามาให้กับธนพัฒน์ขุมทองจ่ายที่ว่างไม่ได้ครับ ออกกลางทีโอ้เปิดหน้าแรกกันนะครับลูกนี้ มาที่ให้กับหมายเลข 4ครับเมธาแก้วเขียว เมธา ทำไม ไม่มีใครคืนหลังมาตั้งต้นใหม่ครับ 1-0นะครับบ่อสามแสนนำ สีชมพู หมายเลข 8ครับกนกศักดิ์ ออกขวาเลยทีนึง มาที่หมายเลข 4ครับเมธาแก้วเขียวเปิดกายมา ตกพอดีครับโอ้โหยิงมา มุมไม่ให้ครับลูกนี้ เล่นการมาให้กับบุญชัย กัดจ่ายสู้ไหม ติดไหมติดบล็อกครับยังได้บอลอยู่ครับทางฝั่งสุทัศน์พมานเอ มาให้กับ สามารถหินกรองครับอ๋อไม่ใช่ครับหมายเลข 8ชวลิตดวงจันทร์ครับชวลิตดวงจันทร์ครับหมายเลข 8หมายทีจ่ายในชูข้าวหัวโต้มาแล้วครับบุญชัยจับออกขวาสวยครับ ชวลิตดวงจันทร์ทำงานชวลิตเปิดโอ้โหติดตัวผู้สาประตูครับ เปิดมาทีครับบอลแสนบุกมาทีเดียวจ่ายสวยครับ แต่งเข้าซ้ายได้ยิงเข้าประตูมาถึงโอ้โหไวมากโอ้โหเต็มเลยครับเลย สองเบรก ถือว่าบวก50 50ต้องยังกันบ้าง บอลเปิดหน้าได้ความสนุกครับ สีชมพูครับบ่อสามแสนนำอยู่ครับ จากหมายเลข 9ครับแทนใจ แสงฝัน เผลอแป๊บเดียวมาแล้วครับมาให้กับหมายเลข 8ครับกนกศักดิ์ไวยพยาบาลกนกศักดิ์ยกได้ไหม จังหวะโต้กลับมาแล้วครับตรงนี้เล็กพลิกที่หนูไปเลยครับ พักบอล
ชมพูชมพูชมพูทัดบอล
เห็นบอกพักบอลเอา แตกบอลมาจังหวะโอ้โหไม่เกี่ยวไม่ได้ครับ
เคลียร์ก่อนที่อย่าเพิ่งให้มันเล่นดิ เคลียร์ก่อนนี้ต้องให้ชมพูเล่นก่อน
เริ่มแก้มาครับ ทางฝั่ง พม่าเอครับสุทัศน์พม่าเอ ให้ครับ ธนพัฒน์ ออกขวามาชวลิตดวงจันทร์ชวลิตหมายเลข8ชวลิตจ่ายทะลุช่องสวยครับธนพัฒน์ขุนทอง ยิงมาติดบล็อกยิงซ้ำอีกทีโอ้โหไม่ได้เกือบไปครับ กองหลังขึ้นสูงนะครับธนพัฒน์ขุนทอง เชิญให้ทางฝั่งทีม สุทัศน์พม่านเอได้ครับ โอ้โหมาผู้สาวตัวคว้าไม่ได้ครับ เรียงไกลโอ้โห โตกลับเร็วเลยครับตรงนี้ บ่อสามแสน เกิดแซงกองหลังคือเสียง่ายเลยเท้าครับ หมายเลข8ครับ กนกศักดิ์ไวยพยาบาลออกขวาไปมาที่กนกศักดิ์ที่นั้น กนกศักดิ์ โอ้โหสเต็ปเท้าครับตัวนี้ ให้กับหมายเลข10ธนโชติครับ มาที่หมายเลข10ธนโชติยิงซ้ายเข้าโอ้โห ห่างคานไปนิดนึง เริ่มเกมใหม่ครับ ทางฝั่ง สุทัศน์พม่านเอ วนลงมาทางขวา เปิดไปไว้ธนพัฒน์ขุนทองไม่ทันครับ แผนกายแผนฝันครับแผนกาย หยุดนิดนึง ให้ไม่ได้ เอาเก็บมาไม่ทันโดนตัดได้ครับไม่ยังแก้ไขคืนได้เร็วครับ แผนกายแผนกายแล้วเข้าขวา ออกขวาไปได้ไหมแผนกาย แทกมาให้กับไอ้หนู พริกขี้หนูจันเกษมแดงใสครับ ขวาไปได้ครับผู้สาประตูเกรียงไกล โอ้โหสองหน้าแรกกันสนุกครับคู่นี้ ออกขวาไปทีครับ เช็คสวยครับตรงนี้ไปได้ไหมหยุดฉีดยาเข้ามาแล้ว ผู้สาประตู ปัดไม่อยู่ ถึงให้ทั้งฝั่งบอลทั้งแสนได้เด็ดมุมครับ ไปได้ไหมโอ้โหพลิกไปได้ครับลูกนี้หมายเลข8โทริสดวงจันทร์ครับจ่ายแล้วครับ ไอ้อินเกษม เดี๋ยวเกมใหม่ครับทางฝั่งบ่อสามแสน จอมยุทธเยอะแยะเลยครับ ชากังราวคัพครั้งที่1สนามเรียนปิงจังหวัดกำแพงเพชร ฉลองสนามใหม่นะครับ มาเออินเกษมแดงใส บอลออกซ้ายไป ตั้งต้นใหม่ ธนพัฒน์หายไหม ชาวลิตเดินหลังไป ลูกกระชอกมาถึงชาวลิตไหม ชาวลิตดวงจันทร์ ผู้ตัดสินไพโรจน์พงศิริ กดกริ่งให้สัญญาณหมดเวลาการแข่งขัน ครึ่ง แรก เสมอกันผมไปครับทีมสีชมพูครับบ่อสามแสนขึ้นนำอยู่1-0จากหมายเลข9แทนกายแสงขวัญนะครับ เดี๋ยวพักสักครู่มาชมครึ่งเวลาหลังต่อคู่ต่อไปเตรียมตัวเลยครับคู่ต่อไปไปส่งรายชื่อวันต่อวันนะครับ ลานโพเอกับลานดอกไม้ออกครับ ลานโพเอกับลานดอกไม้ออก แล้วก็ปิดท้ายด้วยคู่น้องไตตันกับมัดเดียวครับ โอ้มันทุกคู่แล้วครับคืนนี้ คู่ต่อไปเป็นตัวครับลานโพเอกับลานดอกไม้ออกแล้วก็น้องไตตันกับมัดเดียวปิดท้าย